สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สี่ เดือน สิบสองพศหกสาม นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกผลไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาเช็คสูตรก่อนว่าสูตรไหนมันเดินมันเข้ามันหลุดอยู่นะคะ ก็ต้องมาเช็คสูตรก่อน ตอนนี้สูตรของแอดตั้งแต่รอบที่ สิบแปด จนถึงรอบที่ ยี่สิบสอง นะคะ สูตรของแอดเข้าหลายสูตรด้วยกัน สูตรที่สองก็เข้า สูตรที่สาม สูตรที่สี่ สูตรที่ห้า สูตรที่สิบ สูตรที่สิบสอง ก็เข้า เข้าอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สูตรนะคะ เข้าด้วยกัน หก สูตรนะคะ แอดก็เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะพาไปดูทุกสูตรเลยนะคะ สูตรแรกละกันสูตรสิบนะคะ สูตรสิบนะคะ แอดที่แอดจะใช้ก็คือสูตรที่สิบ สูตรที่สิบจะใช้สามตัวบนนะคะ สามตัวบนหลักสิบ บวกสองตัวล่างหลักหน่วยนะคะ แถวนี้นะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ หนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบ รอบละห่างกัน สิบห้า นาที ซึ่งไฟล์ Excel มันจะเป็นเซลล์ โผล่มาให้เราเลยนะคะ แถวนี้จะเราจะไม่เราจะไม่ได้แตะอะไรเลยนะคะ Excel จะโผล่ขึ้นมาให้ มันเป็นเซลล์ที่บังคับใน Excel ส่วนสามตัวนี้เราต้องพิมพ์เพิ่มนะคะ ในแต่ละในแต่ละรอบนะคะ รอบที่ สิบแปด ออก สอง สอง ห้า หนึ่ง แปด นะคะ สามตัวบนออก สอง สอง ห้า นะคะ ส่วนสองตัวล่างออก หนึ่ง แปด นะคะ ของรอบที่ สิบแปด คือ คือแถวนี้เราเราพิมพ์เอง เราคีย์เองในแต่ละรอบ รอบนั้นๆนะคะ แล้ว แล้วทีนี้เซลล์นี้ เซลล์เซลล์นี้จะเป็นเซลล์ที่แอดทำขึ้นมา สูตรที่สิบ จะใช้สามตัวบนหลักสิบ บวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือแปด สองบวกแปดเท่ากับสิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือศูนย์ นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่วงแรกเราเช็คสูตรของเราให้มันเข้าสามรอบติดเราค่อยลงทุนนะคะ รอบที่สิบเก้าออก หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด เก้า สาม เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทาง เจ็ด เข้าไหมคะ ไม่เข้า เจ็ด ไม่เข้า เก้า ไม่เข้า ต่อไปรอบที่ยี่สิบ เอารอบที่สิบเก้ามาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักสิบก็คือสามบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเก้า สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง เอาแค่หลักหน่วยก็คือสองนะเพิ่มเป็นสาม สี่ ห้า หก รอบที่ยี่สิบออก สี่ สาม สาม เจ็ด หก สาม เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ เจ็ด เข้าไหมคะ ไม่เข้า หก เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ ต่อไปรอบที่ยี่สิบเอ็ด เอารอบที่ยี่สิบมา มาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักสิบก็คือสามบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือหก สามบวกหกเท่ากับเก้า นับเพิ่ม เก้า แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม รอบที่ยี่สิบเอ็ดออก ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด เก้า สาม เข้าไหมคะ เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ หนึ่ง เข้าไหมคะ หนึ่ง เข้า ทำสีแดงไว้ แปด เข้าไหมคะ ไม่เข้า เก้า เข้าไหมคะ เข้า ทำสีแดงไว้ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเข้า ติดกันสามรอบที่สองตัวบนรูดหน้าเราก็ลงทุนที่สองตัวบนรูดหน้าเลยรอบที่ยี่สิบสองเอารอบที่ยี่สิบเอ็ดมาคำนวณสามตัวบนหลักสิบก็คือสามบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือเก้า สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองเอาแค่หลักหน่วยก็คือสองนะเพิ่มเป็นสาม สี่ ห้า หกนะคะรอบที่ยี่สิบสองออกศูนย์ สอง สาม สี่ หกเราลงทุนที่สองตัวบนรูดหน้านะคะสองเข้าไหมคะเข้านะคะทำสีแดงไว้ส่วนหลักอื่นก็เช็คเหมือนกันเพื่อดูทิศทางเพราะว่าบางทีมันอาจจะเข้าหลายหลักพร้อมกันนะคะสามเข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้เห็นไหมคะโผล่มาอีกหนึ่งหลักแล้วสี่เข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้ หกเข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้โผล่มาสองหลักนะคะก็คือสองตัวบนรูดหลังกับสองตัวล่างรูดหลังก็เริ่มโผล่มาแล้วนะคะใครจะลงทุนสาม สามหลักพร้อมกันเลยก็ได้ถ้าใครมีทุนเยอะนะคะแต่ถ้าใครทุนไม่เยอะก็ตอนนี้สองตัวบนรูดหน้าก็เริ่มเข้านะคะก็เข้าแล้วสี่รอบก็ลงทุนที่สองตัวบนรูดหน้าได้แล้วต่อไปรอบที่ยี่สิบสามเอารอบที่ยี่สิบสองมาคำนวณสามตัวบนหลักสิบก็คือสองบวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือหก สองบวกหกเท่ากับแปดนะเพิ่มเป็นแปดแล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะรอลุ้นรอบที่ยี่สิบสามว่าจะเข้าทุกหลักหรือเปล่านะคะส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะมีอยู่หลายสูตรด้วยกันเอาอีกสักสูตรก็แล้วกันนะคะสูตรที่สอง สูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง สูตรที่สองก็เข้าสี่รอบติดแล้วนะคะสูตรที่สองสูตรที่สองนี้จะใช้สามตัวบนหลักสิบบวกสามตัวบนหลักร้อยนะคะสองบวกสองเท่ากับ สี่นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนสี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแล้วก็รอบที่สิบเก้าออกหนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด เก้า สามเข้าไหมคะไม่เข้าเจ็ดเข้าไหมคะเข้าทำสีแดงไว้เจ็ดเข้าเก้าไม่เข้าต่อไปรอบที่ยี่สิบเอารอบที่สิบเก้ามาคำนวณหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะเพิ่มเป็น ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่ยี่สิบออกสี่ สาม สาม เจ็ด หกนะคะสามเข้าไหมคะไม่เข้าเจ็ดเข้าหกก็เข้านะคะต่อไปรอบที่ยี่สิบเอ็ดเอารอบที่ยี่สิบมาคำนวณสามตัวบนหลักสิบบวกสามตัวบนหลักร้อยนะคะสี่บวกสามหรือสามบวกสี่ได้เจ็ดนะเพิ่มเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งรอบที่ยี่สิบเอ็ดออกศูนย์ สาม หนึ่ง แปด เก้า หนึ่งเข้านะคะสามไม่เข้าแปดเข้าเก้าเข้าต่อไป เข้าสามรอบติดแล้วที่สองตัวล่างรูดหน้าแล้วก็ลงทุนที่สอง สองตัวล่างรูดหน้าได้เลยต่อไปรอบที่ยี่สิบสองเอารอบที่ยี่สิบเอ็ดมาคำนวณสามบวกศูนย์เท่ากับสามนับเพิ่มเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดรอบที่ยี่สิบสองออกศูนย์ สอง สาม สี่ หกนะคะเราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้าสี่เข้านะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะใครสนใจเข้าไลน์กลุ่มนะคะสามารถกดได้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครสนใจสูตรนะคะก็ทิ้งเมลไว้ได้นะคะแอดจะส่งเมลให้นะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ